The Boiled One เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างสูงผอมคล้ายมนุษย์ ที่มีผิวหนังสีแดงสด เขามีหัวที่ผิดรูปและลักษณะ เหมือนละลาย ปากที่อ้ากว้าง พร้อมฟันที่มองเห็นได้หลายซี่ ด้วยดวงตาขนาดใหญ่ เหมือนมนุษย์ มีอวัยวะหลายชิ้นที่แข็งและคล้ายเส้นผมยื่นออกมา จากหัวของเขาเป็นเส้นตรง เขาดูเหมือนจะสวมเสื้อคลุมสีดำที่ปกปิดส่วนอื่นๆของร่างกายอวัยวะที่หนามแหลมคล้ายกับส่วนอื่นๆบนหัวของเขา ภาพหลายภาพในวิดีโอผังเผยให้เห็นว่า เขามีแขนอย่างน้อยหนึ่งข้าง มีข้อต่อหลายข้อและรูขนาดใหญ่ ที่เต้นเป็นจังหวะบนหน้าอกของเขา เขาสามารถเปลี่ยนความสูงได้ตามความต้องการ เช่น ต้องการให้คนเห็นหรือพอดีในบางพื้นที่ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ส่วนใหญ่ เขาจะมองเห็นได้เฉพาะกล้อง และผู้ที่อยากเห็นเขาเท่านั้น
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่หล่อเหลาและเอาการทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดี เอส Darwin นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับ เราอยู่กับมอดที่ชื่อว่า Double Red One นะครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft ไม่รู้ว่าผมจะเอารอดหรือเปล่านะเนี่ย เพราะผมเล่น Minecraft ไม่ค่อยเก่งนะ แล้วก็เจ้าตัวมอดอันนี้มันเขาว่ามันโหดมากเลยครับไอ้เจ้าตัวนี้มาดูกันว่าผมจะรอดไปได้สักกี่น้ำนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เขาว่ามันโหดมากเลยนะครับ แบบว่ากลางวันมันก็สามารถสปอนขึ้นมาได้นะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า และภารกิจทุยและภารกิจสำหรับคลิปนี้ผมจะตามหาหมู่บ้านนะครับ ถ้าไม่เจอหมู่บ้านผมจะไม่จบคลิปนี้ เข้าใจเปล่าเข้าใจเหอะโอเค คือผมจะตามหาหมู่บ้านนั่นแหละ ไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะครับ คือต้องตามหาหมู่บ้านให้ได้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันผมไปลองเล่นมาแล้วมันมันเกิดด้วยนะครับสำหรับตอนเช้าเนี่ย แบบว่ามันจะไล่ล่าเราเลยนะ มาดูกันว่าผมจะรอดไปได้สักกี่น้ำนะเออ แล้วนี่ตัวอะไรวะ ไม่เคยเจอฆ่าทิ้ง แล้วผมจะให้ท่านผู้ชมดูอะไรนะครับ ว่าผมเจอกับอะไร นี่ มันเอาผมนะครับ เปิดคลิปมาแล้วมัน มันเกิดเลยนะครับ มันเกิดตามซอกหินเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ว่ามันจะ มันจะพุ่งมาใส่เราหรือเปล่านะ เออ โว้ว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  มันอยู่กันอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอ้ โอ้ ผมว่าผมลงไปดูไม่ได้แล้วครับ มันอยู่กันเป็นคอกเลย ลงไป ลงไปให้มันแดกเลย โก้ไปครับ ไม่อยู่หรอก อยู่ให้มันแดกได้ไงแล้วเฮ้ย โอ้ หาหมู่บ้านมาตั้งนานครับ ยังไม่เจอเลย รู้ไหมผมเจออะไร ผมเจอไก่ นี่ข้าวก่อน เลยผมเจออะไร ผมเจอหมูไม่ใช่ ผมเจอภูเขาน้ำตกครับ อย่างสวยเลย น่าตั้งแคมป์อยู่นะ น่าจะสร้างบ้านนะครับแถวนี้ แต่ไม่มีต้นไม้ว่ะ <coughs> เสียอย่างตรงเดียวนี่แหละ เดี๋ยวนะ อะไรดำๆนั่นน่ะ เฮ้ย มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้วครับ เฮ้ย มันเกิดอยู่อย่างนี้เหรอ โอ้โห มึง เคลื่อนย้ายในพริบตาได้เหรอวะ วิ่งอย่างเร็ว โอเค ลงน้ำก่อน โอ้ น้ำก็ลงได้ โอ้โห เขียจะรอดยังไงวะเนี่ย จริงๆก็มุดมาดิ จริงๆก็มุดมาดิ ขอฟันทีเถอะเอ้ย โอ้โห ตีอย่างไกล ไม่น่าไหวครับท่านผู้ชม ผมว่าผมไม่ไหวแน่นอน ขอหนีก่อนละกันได้ไหม เออ โอ้ โดนอะไรวะ ตามืด หน้ามืดตามัว หน้ามืดตามัว เออ ต้องการยาดม อี เรามากินหญ้าอะไรแถวนี้เรา มียาดมให้ฉันหรือเปล่า หน้ามืดครับ หน้ามืด หน้ามืด ไม่น่ารอด หรือว่ารอด โอเคครับ โอ้ย เกือบแตก เกือบแตกไม่เป็นท่าแล้ว โห มันโคตรบ้าแล้วไอ้ตัวนี้ แค่มันเดินถากผม ผมก็จะแตกอยู่แล้ว โอ้ย ประมาทไม่ได้ครับ สำหรับ หมดตัวนี้ แล้วผมจะเจอไหมล่ะครับ หมู่บ้าน ถ้ามันจะโหดขนาดนี้ จะไปไหนมาไหนได้หรือเปล่าเนี่ย กลางวันแสกๆเลยนะครับท่านผู้ชม เดินเหมือนว่า โอ้โห มัน กำลังจะมืดแล้วด้วย โอเค ผมขอ ฟาร์มแถวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โห ผมขุดมาตั้งไกลครับท่านผู้ชม แล้วผม แล้วท่านผู้ชมดู แล้วผมเจอกับอะไร ตรงนี้มันก็มีครับ ผมว่าจะขุดหนีมาแล้วมันหนีตรงนี้มัน ไม่ไหวครับ มันต้องมาเกิดเหมือนเดิม โอ้ แล้วภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่าวะเนี่ย ยากอยู่นะ มีทางนี้แหละครับ หน้านี้สุดละ เฮ้ย โอ้ โผล่มาอย่างนี้เลย อย่างนี้ก็สวยดี ขอตีหน่อยแล้วกัน โอเคครับ ผมอยากลองอะไรพอดีเลย ผมอยากลองว่ามันจะตายเป็นหรือเปล่านะ ไอ้เจ้าตัวนี้ โอเคครับ เราได้เหลี่ยมดีซะด้วยนะ ทำอะไรเราไม่ได้ โอเค ตียาวๆครับ มึงเก่งนักใช่ไหมฮะ โอ้ ดาบแรกไปแล้วครับ ไม่ไหว ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ดาบนี้ ตีครับ ตียาวๆ เราจะได้รู้ว่ามันตายเป็นหรือเปล่านะครับ เจ้า The Bullet Run เนี่ย ได้ข่าวว่าเก่งนักใช่ไหม หลอนนักใช่ไหมเรา โอ้ หลอนจริงครับ ฟันไม่เข้า สักยันต์อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทั้งดาบสองแท่งแล้วก็ขวานอันหนึ่ง เฮ้ย แตกอยู่ครับ แตกอยู่ ตายอยู่ ตายอยู่ ตายเป็นอยู่ ตายเป็นอยู่ โอเค มีความหวังอยู่ โอเค ทางนี้โล่งนะครับ ข้างบนนั่นมันดักกินหัวเราอยู่นะ โอ้ กูวิ่งมาตั้งไกลเพื่อมาเจอมึงอยู่นี่อีกเนี่ยนะ เออ มูนวอล์กมาใส่ด้วย โอ้โห อย่างหลอน โอ้โห ตายครับ โอ้ ภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่าครับ ผมเดินมาตั้งไกลยังไม่เจอหมู่บ้านเลยนะ โอ้โห แล้วมาเกิดตรงที่เราเกิดที่แรกด้วย ผมจะไม่ไปฝั่งนั้นนะ ผมจะไปตรงข้ามนะ เผื่อเจอหมู่บ้าน มันคือทีเดียวตายเลยนะ เมื่อกี้คือ damage มันน่าจะโหดจัดเลยนะ น่าจะไม่เข้าใกล้ เข้าใกล้มันไม่ได้หรอกเจ้าตัวนี้ เอาละครับท่านผู้ชม ในที่สุดผมก็เจอหมู่บ้านสักที โอ้โห โอเค ผมจะตั้งหลักปักฐานอยู่นี่เพื่อจะต่อกรกับมันนะครับ มาดูว่าหมู่บ้านนี้จะมีโกเลมหรือเปล่า จะสู้มันได้หรือเปล่านะ เออ มันมีอะไรให้เราจิกไหมเอ่ย น่าจะเป็นหมู่บ้านโจรสลัดนะครับ หมู่บ้านนี้ โอเค โอ้ย มีดาบเหล็กแล้วก็เหล็ก เท่าไหร่วะ อืม ประมาณแปดอันนะครับ โอเค เก็บมาก่อน จะได้ใช้ในภายภาคหน้า มีอะไรอีกไหม โอเค ขอเซฟหน่อยแล้วกัน สู้ๆลูกพี่ เอ้า แล้วลูกพี่ผมตายครับ โอ้โห ฆ่าลูกพี่กู เฮ้ย โอ้โห โกเลมเราตายครับ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ไม่เป็นไรเพื่อน ฉันจะปกป้องเกียรติของนาย โดยฉันจะเป็นนักรบให้นายเอง เออ อะไรวะเนี่ย โอ้โห โดนตุยตูดครับ อะไรวะ ผีตัวนี้มันตุยตูดกู เหี้ย โอ้โห โดนเข้าข้างหลังครับเมื่อกี้ โอ้ย วินวอล์กมาอีกแล้ว นี่มันสปอนตรงไหนวะ ทำไมผมไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ โอ้ยอย่างนี้กูไม่อยู่แล้วกูนอนละ ขอโทษนะเพื่อน <laughs> ขอนอนเตียงนายแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้มันยังเฝ้าอยู่เลยครับ วิ่ง โอ้ทีเดียวแตก วิ่ง โอ้ ทีเดียวแตก วิ่งเออ เออ อะไรวะเนี่ย วิ่งโอ้โห วิ่ง เฮ้ย มาดิครับมาดิ เออแต่โดนดูดิโอ้โหใจเย็นเพื่อนโอ้โหหลอดเดียวโคโล อย่านะ อย่าเข้ามาเออ อย่าทำฉันเนาะ ฉันสู้สุดต่อชีวิต ไม่ว่าฉันจะแตกเออ แตกจริงโอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ย ยืนจกถุงถุงกางเกง ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมา โอเคครับ ครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ เฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีอีกตัวในนี้โอเคผมจะฆ่ามันนะ เดี๋ยวผมเก็บของไว้อยู่ พี่มาแล้วน้องพี่ขอตีหน่อยได้ไหม ขอตี โอ้ ผมตีเป็นนาทีกว่าจะตายโอ้จะถืออะไรป่านนั้นแล้ว เฮ้ยผมขอวัดกับมันอีกสักตั้งได้ไหม โอเคตอนนี้ผมมีเกาะนะครับไม่ใช่มีโล่ดิ โว้โล่ก็ไม่อยู่ครับ อะไรจะเอาลงวะเนี่ย เออโอ้โหแล้วมันเกิด โอ้ดูมันเกิดเกิดในบ้าน ดักเงา ไอ้เหี้ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้พี่คนละไลค์ให้พี่ด้วยนะครับชอบก็กดติดตามพี่นะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้เล่นมอดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้นะ พวกมอดสยองขวัญนี่พี่ชอบเลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละไม่มีอะไรมากกว่านี้แหละ แค่จะมาเล่นกับไอ้เจ้าตัวนี้เฉยนะครับ ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนเออมันก็โหดจริงนั่นแหละ สำหรับใครที่ชอบก็อย่างที่ว่าแล้วครับก็มีเพียงเท่านี้แหละ สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละอยากให้พี่เล่นมอดอะไรก็ขอกันมานะครับ แล้วพี่ทำให้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับบาย บ๊ายบายโหดเกินไปไอ้ตัวบ้าเนี่ย